นะอ่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเรามีข่าวดีมาบอกจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานนะทานแล้วก็ชอบจริงๆด้วยนะในเรื่องของโดนัทนะคะต้องบอกว่าเกินต้านจริงๆหน้าจุกๆชิ้นละแค่10 บาทเท่านั้นนะคะไปลองรับประทานกันดูปราศจากไขมันทาร์ตด้วยนะคะตรงนี้สูตรเฉพาะสำหรับทางร้านใหม่สดสะอาดทุกวันแป้งนุ่มรับประกันความอร่อยนะคะอันนี้รับประกันจริงๆเพราะว่าทานมาแล้วนะคะทำสดใหม่ทุกวันแป้งนุ่มๆรับประกันความอร่อยเพียง10 บาทเท่านั้นนะคะทุกหน้าเลย10 บาทนะคะ Daily Donut สาขาพิจิตรตั้งอยู่ที่ตลาดชัยพงษ์จังหวัดพิจิตรของเราตรงข้ามนะคะตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะห้างทองแม่เลี่ยมของเรานั่นเองนะคะถ้าจะรู้สึกจะอยู่ทางท้ายๆตลาดนะคะตรงนี้ทางท้ายๆตลาดแต่คือตลาดสดเทศบาลหนึ่งของเรานั่นแหละนะหรือที่เขาเรียกกันว่าตลาดสดชัยพงศ์นะคะอยู่ตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่นของเราหรือว่า เยื้องๆกับห้างทองแม่เลี่ยมนั่นเองนะคะเปิดให้บริการทุกวันนะคะหรือถ้าอยากจะสั่งจองหน้าก็ได้เช่นกันนะคะหรือใครที่อยากจะจัดเบรกนะคะตรงนี้ box set นะคะหรือว่าตามหน่วยงานต่างๆอยากจะจัดเบรกนะคะตรงนี้สั่งได้เลยนะคะที่คุณกวาง 0956356826 นั่นเองนะคะต้องบอกว่าทุกหน้าอร่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นแวะเวียนไปได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานพิธีต่างๆเราก็รับจัดให้จ้าสำหรับ Daily Donut สาขาพิจิตรค่ะอันนี้คือ ฝากเอาไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากจะจัดเบรกนะคะหรือว่าอยากจะจัดเลี้ยงในเรื่องของวันเกิดสะดวกสบายนะคะโดนัทคนละ1ชิ้นนะคะตรงนี้เราก็ต้องบอกว่าทุกหน้าอร่อยจริงๆค่ะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้จัดส่งให้นะคะในเรื่องของผลงานเพลงที่ถูกไถ่ถามกันเข้ามาใน